เอาสบายดีพี่น้องปองปายเบิร์ดสุขสุขคนพอกันในพ่อหวัน tks พี่น้อง นี่ตอนที่สวยเนี่ยพ่อหวันก็ สิลงน้องพี่น้องเอ้ย ลงน้องบ่อปลาสิเอากุ้ง เอาปลาซิวมาก้อย เนี่ย โอ้ยืมแยงเข้ามาเลยพี่น้องเอ้ย
ลงกินนะ เอาปลาขึ้นมา
สิไปใช้ตั้งเจ้าเนี่ย
ก้อยมาปิ้ง
เฮ้ย สบายดี FC นะ
สบายดีจ้าพี่น้อง
สองหน้าร้านเป็นศาสตร์เนาะ
สิพากัน
สบายดีจ้า
ไปเบิ่งโต๊ะเนาะ
ไปซับ สิช้อปปิ้งซะนี่
บ่ได้ไปช้อปปิ้ง ไปเบิ่งของสิเอามาขึ้นเฮือนใหม่นี่
ไปซอบกัน ไปธุระจ้า
ไปธุระ
เป็น ตุลากับตุลามาหาท่านกินก้อยกุ้งแล้วที่ลงกับกุ้งเนี่ย
เออท่านอยู่ดอกมันไปไกลเนาะ
สิขัวกับขัวลงไปก่อนพี่น้องเอ้ย
บอสิไลดอก
กินแคมน้อง
ให้เฮาสองคนสิไลดอก
ไหลหอดใจเลย
สิไปนั่งห้านจะขวดสองขวด
จะโก้ย
เอาโลเดอร์ซุมเจ้าเด้อเฮ็ดเวียก
ลงไป มีว่าอุ่มมันมา แล้วก็ว่าหน้าได้ ว่าหน้าเขียนเวียกนะ ว่าหน้าสบายดีจีเนี่ย เพิ่นเฮ็ดบัวพี่น้องเอ้ย ตาว่าเพิ่นยังเฮ็ดบัวมันบ่ว่างอะไรเพิ่นบ่ให้เพิ่นนั่งทากินซะ ลงน้องเลย นะ <laughs> เอ้ยพี่น้อง เพิ่นว่าปลาซิวหลายกุ้งหลายเนี่ยสิลองเบิ่งนี่ยืมแยงเข้ามาพี่น้องเอ้ย เนี่ย พี่น้องแยง เอาวันก็สิคั่วข้าวคั่วก่อน คั่วข้าวคั่วแล้วก็ คั่วพริก ที่ว่าห่างท้องกินไข่ได้นะ ซื้อน้ำมาให้ก่อนเลยเด้อ น้อย หอมรวมมันนะหอมลาบมัน ในตู้จะมีบ่อ่อนในตู้จะมีบ่ โอเคโอเคซะนะ บักหน้าก็มีโอเคโอเคซะนะเจ้าหน้าข่อยลง นั่งโซเลกันก่อนจักหน่อย <laughs> เฮ็ดบัวบ่แม่นของเล่นเด้อพี่น้องเอ้ยเนี่ยต้องใช้เวลาพี่น้องเพราะเฮาติดปูนให้ปูนมันแข็ง หัวหน้าเฮ็ดนี่ บ่เห็นดอกมืดหลาย ให้ปูนมันแข็ง ต้องใช้เวลาค่อยๆติดไปเทื่อเล็กน้อยใจเย็นๆ ไปจังได๋เฮาลงไปคั่วข้าวคั่วก่อนพี่น้องเอ้ย มาตอนนี้เฮาก็มาฮอดน้องแล้วพี่น้องเอ้ย มาสิลงเบิ่ง นี่เครื่องมือเฮาก็เตรียมพร้อมแล้ว
ก็ได้ว่าอันนี้ได้ไป สอนคนมากว่า
มาเอาลงมา บ่มีมื้อนี้บ่มีตากล้องแล้วพี่น้องเอ้ยบ่มีมือกล้องเลย ตั้งกล้องแล้วก็ลุยเลยสองคนน่ะสองไอ้น้องน่ะ ลงตั้งแล้วก่อน แล้วก็ได้พี่น้อง ให้เบิ่งฮะ โอ้บ่ปานใดพี่น้องเด้กุ้ง เอายุบขึ้นยุบขึ้น แบบเลือกกันเนาะ ว่าจะ
ขึ้นเลยบ่
เอา หักเลย
โอ้ย
โอ้
เด็ดอยู่ ฮะ
บ่ทันใหญ่แล้ว มันตอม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  ไปพี่น้อง กุ้งกับปลาซิวพี่น้องเอ้ย
กุ้งน้อย เป็นกุ้งฝอยบ่
มาเอาจักสองสามรอบ นะ มา ใกล้แล้วพี่น้องใกล้แล้วใกล้สิได้ก้อยแล้วพี่น้องเอ้ย ไปลุยก่อน
ไปดิแค่นี้ดินมันแน่นเลย
โอ้ยปลาใหญ่ ถอนไปใส่อีกนะ ไม่บ่ มา เออไม่ประดงไข่เลย ไม่ประดงไข่ละเอามาเฮ็ดเคียงน่ะ เอามาเฮ็ดเคียงกินนั่นเลย ต้มข้าวต้มข้าว อยากกินแน่มันอยากพี่น้องเอ้ย อยากกินแน่มันอยาก เอาเขา เอ้ย
ได้อยู่ซำนี้ กุ้งล้วน
ๆ กุ้ง ใกล้แล้วใกล้แล้ว ใกล้สิได้ก้อยแล้วพี่น้องเอ้ย อีกจัก 2 บาทนี่ก็ขี้เหงื่อ เต็มคู่แล้ว <laughs> อีก2 บาทขี้เหงื่อเต็มคู่พี่น้องเอ้ยอ่ะเอาอีกรอบนึง
เอาไปเดียว
พี่น้อง เอาขึ้นมาขึ้นมาพี่กุ้งอยู่ใจพี่ เห็นบ่ ตัวท่านใหญ่พี่น้องเอ้ย จำนี่ก็โอเคอยู่ น้องเขาน้องเขา
อีกบาทหนึ่งพอได้นี่
บาทหนึ่งพอแล้ว
ที่บ่เบิดได้ หลายเติบเลย นี่
พี่น้องเอ้ยมา อีก2 บาทเต็มแท้ ขี้เหงื่อ <laughs> อีก2 บาทเต็มแท้พี่น้องขี้เหงื่อเลย
โอ้อยู่กระเทิง โอ้โต
ฮะ
ป่า
ก็จะเหลือดิ
บ่ป่านะ
เออแล้วจะเอาแหให้ เปลี่ยน
ทั้งพี่
สิเปลี่ยนแผนหน่อยนี่พี่น้อง
อันนี้วันเก่า
ฮะ
ว่าทุกคนมาอีกวังนี้
ปลาบ่นะนี่ปลาซิวนี่นะคักนี่ เออ พี่น้อง
ลงหนองอยู่เลยจ้ะพี่น้องนะ พอวันให้ แม่น้อยเป็นมือกล้องเพิ่นก่อนนะจ๊ะพี่น้อง เป่าอุ้มกับพอวันลงหนอง สอนเอาได้อจ้ะพี่น้องอันนี้เขาห้องสอนเนาะ สอนกุ้งเลยจ้ะพี่น้อง แหมันนักหลายเนาะ
บ่นักแค่ปลาซิวเนาะ
แฮงกี้ ลูกพี่น้องป้องไป <laughs> สบายดีพี่น้องป้องไปลูกสมวยได้จ้าหลาน แม่น้อยเลยอันเด็กพอคนกะ หวานแหอยู่โพสมวยเราเสริมจ้ะพี่น้อง เอาพอวันก็บอกอุ้มสิได้มากัน นักหยังนะเว้ย <laughs> คือมันนักจะว่าอุ้มว่าเอา ว้าวดุดันดุดันพี่น้องโอ้ โอ้นักขี้เหงื่อ
นักขี้เหงื่อนักแค่นักว่า
โอ้ตัวนึงตัวนึงตัวนึง
ได้อยู่ปลาหัก
ตัวนี้จะปิ้งบ่
ปิ้งเลยเนาะสิไปปล่อยนะ
เออจะปิ้งมัน
วานกันวานทำสิวานไหนก็ได้ แต่คู่มาคู่มาเอา
เอาคู่มาในกี้คอยเด้อบักลาเด้อ
ปัจจุบันนี้มาละ เจ้า
เห็นกันนะก้นแหละ เบิ่งเซ็ง โอ้ ปลา
ปลาตองอันนี้
ปลาตอง <laughs> อันนะครับ ปลาตอง ปลาใบตอง
ปลาซิวเลย
เออ ปลาซิวเอาขึ้น เอาขึ้น
โอ้ ได้หลายอยู่ใดนี่ พี่น้องเบิ่งนี่ ทั้งกุ้ง ทั้งปลาซิวนี่พี่น้อง ได้หลายอยู่ ได้หลายอยู่ โอเคแล้ว ส่ำนี้ก็พอกินแล้วล่ะนี่ บ่มีปิ้งบ่ หยอกพอ อย่าเว้าที่ว่า <laughs> นี่แต่ผู้ขี้ย้านอยู่เนอะ เอา เอา
สีเหลือง มันสีเหลือง
โอ้ นี่เด้
อีก 2 บาทขี้เหงื่อเต็มคุพี่น้อง
ขี้เหงื่อเต็ม
เอาขึ้นไปไหม
ขี้เหงื่อเต็มคุ
ล้าง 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 แล้วพอจะเอาปลาไป
เพราะวันเพิ่นก็สิอันหว่านเอาปลานี่ใหญ่ เอาไปปิ้งพี่น้องเด้อ ลงกลางๆ ก็เลิกอยู่หนองเนี่ยพี่น้อง โอ้ หว่านแหมุนอยู่
หว่านแหมุนคือเลข 8
มุนคือเลข 8 <laughs> หว่านแหมุนคือเลข 8 นี่ได้จ้ะพี่น้อง เบิ่ง หาเบิ่งเพิ่นสิได้ปลามาบ่เนาะ โอ้ เลิกเติบนะพี่น้องนะ
เนี่ยพี่น้อง ได้ปลาใหญ่ก็มาสี่ตัวเลยล่ะพี่น้อง ก็กุ้งฝอย ปลาซิว ปลาซิวน้อยพี่น้อง ยังบ่ทันแล้วเด้ ยังบ่ทันเบิดเด้ ยังเดือกอยู่พี่น้องเอ้ย ปลาในเฮาก็เฮ็ดซอยพี่น้อง เอาแต่ซี้น เอาแต่เนื้อมัน ฝีมือคั่วปลาพี่น้องเอ้ย เอาแล้วแต่เนื้อพี่น้อง แต่เนื้อพี่น้อง ได้แล้วพี่น้อง เฮาเอาเนื้อปลา เอาแต่เนื้อมันออกแล้ว สิมาซอยคั่นบักนาวพี่น้อง ที่เขาจิ้มแจ่ววาซาบิพี่น้อง เฮาซอยเป็นตอนแบบนี้พี่น้องเอ้ย เป็นชิ้นๆ ไปเลย ตามเพิ่นสั่งมา แล้วเฮาซาวเกลือแล้วก็หมักน้ำบักนาวพี่น้อง คั่นบักนาว โอเค นะ บาดนี้ ซาวเกลือก่อนพี่น้อง เกลือใส่ได้หน่อย อะ เกลือ มา บักนาว กินนี่กินพอหายอยากพี่น้องเอ้ย กินหลายบ่ได้ เอา ขันมะนาวก่อน ซาวมักไว้ ซาวมักไว้แล้วก็ สักพักหนึ่งพี่น้อง มันขาวๆแล้วก็ค่อยปั่นน้ำออก เห็นไหมพี่น้อง เติมมะนาวไปขาวเนาะ ปลาสดๆเลย เนี่ยพี่น้องเอามักไว้ก่อน มาแล้วปั้นน้ำออก แล้วหอมใส่กับจิ้มแจ่ววาซาบิพี่น้อง อ่ะมาทางพี่กับกุ้งฝอยพี่น้องเอ้ย กุ้งฝอยเห็ดก้อยเนาะ มาสิก้อยแล้วป่ะ
ก้อยก้อยก้อย
ก้อยก้อย เห็นบ่นี่กุ้งฝอยพอเดี๋ยวที่หลายหลายหลายเลย โอเคมาก้อยกันบัดนี้